เนาะพ่อเนาะเอา
เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
พ่อเบิกทรัพย์เอาธูปมาให้ค่ะพ่อไว้แต่จุด
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
ส
สา
สาธุ
าธุครับพ่อ
ธุ
สาธุสาธุ
อยากพ่ออยู่พ่อ
อืม
มาเอาตัวดีน้ำพ่อนี่แล้วฝันบ่ค่ะมีมีแขนมีเน่นบ่แต่ปล่อยมาก
โอ้ สิบ่ใครอยู่บ่ฝัน
นั่น
นั่น
อืม บ่ไข่อยู่บ่ติ
ฝันแนวใดล่ะพ่อ
ซื้อลอตเตอรี่
มาฟังครับ
เขามาขายก็ซื้อไว้แล้ว
จ้า ซื้อตัวใดก็ซื้อลอตเตอรี่
ก็ซื้อ หกห้า
หกห้าโอ้สี่หกห้าที่เฮาปล่อยมากนั่นบ่
หกห้า
ใช่หกห้า
เอ่อฝันแล้วฝันว่าได้ขับรถวื้นวื้นโอ้แล่นว่าซั่น ป๊าดว่าซั่นรถคันน้อยๆหนึ่ง โว้มันลอย ยี่สิบห้าแรงมันตัวนี้ว่าซั่น
โอ
อืม
เขาว่า
โอ้ร้อยยี่สิบห้าแรง
้มาใหม่ตัวนี้ ร้อยยี่สิบห้าแรง
หวยมันบ่แม่นดอกมันสองร้อยห้าสิบมันตัวสันบักหนึ่งสองคนเว้ากัน
อืม
อืม
เถียงกัน
แม่นบ่เถียงเขาเว้ากัน
เขาเว้ากัน
เขาบอกกัน
สองห้าสิบ
เอ้าเจ้าของยังบ่รู้จักว่ารถเจ้าของเท่าใดแน่เลยครับ
สองห้ากับสองห้า
ครับ
ของเว้า เท่านั้นล่ะฝันคักอยู่ได้ล่ะ
อืม
คาดว่าคือสิ มีโชคอยู่
ครับแปดห้าเด้อค่ะฝันว่าจังใดก็ค่ะแปดห้า
เป็นหานั่นน่ะฝันว่าได้งมหอย
แต่ต่องวดนะเนาะ
เอ่อคำว่างมหอยเนี่ยก็คือหมายความว่าเฮาเสี่ยงดวง
จ้ะ
คืองมทะเลไปเสี่ยงดวง ก็งมได้อยู่นะ ได้หอยหอยปัง ก็เลยตีใส่แปดห้าห้าแปด
อืม
แต่เลขตัวเก่าในวันที่บ่ผิดแล้วล่ะ
อืม ตัวใดค่ะ
สี่หกห้า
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 ที่มาของสี่หกห้าแม่พ่อ
เออหมอเลยตัดออกซื้อแต่หกห้า
ฝันงวดก่อนบ่
ฝันแต่งวดก่อนมันบ่ออกดิ
ฝันจังใดฝันคักแต่บ่ตัวนี้
เขามาบอกอย่างนี้ดีแล้ว
เป็นโตเนาะ
แม่น เอ้ยจะมาตัวคักจนใจหายจนง่ายมองนอน
<laughs>
เลขบ่ถือง่ายหนีมันนอนมากี่ตัวกูว่าซั่น
ยายหมองนอน
อืม
ง่ายไปนอนโซฟาทั้งคน
อ่า
เออมันว่ายรับไปนะมาหยังเพี้ยวซั่นกลับไปนอนของเก่าแต่แม่ว่าซั่น เอา
อืมผู้ใดมาบอกอะพ่อ
ฉันบ่รู้แล้ว
ผู้บ่
เป็นไส้
ผู้ชาย มาไล่กลับไปนอนหม้องเก่า
ห้วยเลขมันจะเป็นตัวเก่าว่าเพิ่นว่า ไปซื้อส่งฝันดีอยู่ล่ะ
ซื้อหกห้านี่บ่ค่ะ
แม่น
สี่หกห้านี่บ่
หกห้า
บาดเลขดวงมาแห้ง ตัวใดก็พ่อ
ใส่
ดวงมาแห้งที่พ่อว่าเขาสิถือหลายๆ
สองห้า
สองห้า ครับรอบแรกนี่หกแปดเนาะ
แม่น
รอบนี้เลขดวงหกห้า
หนึ่งสองห้าและหนึ่งห้ากับสองห้าเนี่ยแล้วเลขดวง
อืม งวดที่แล้วเขาถือจนได้มาเฮ็ดป้ายให้บ่พ่อป้ายหมอดู
อยู่หันละ อันนั้นก็บ่รู้แล้วล่ะเลขดวงพระเจ้าเนาะเขียนให้พระเจ้า
อืม
บ่ทันได้ขึ้นครับเอาไว้หันมาหามือดีพุ่นน่ะจังสิขึ้น
อ๋อคือว่าเวลามาดูดวงสิคุณพ่อสิมีเลขดวงให้
ให้ทุกคน
ให้ทุกคน ไผดวงดีมันสิออกจน เบิดสุโตเลยบ่พ่อส่วนมาก
เอ่อคันเคาะหลายก็เข้า
อืม
คันพ่อกำกาจังบ่เข้าคันดีอีหลีก็เข้า
อืมสิมีเลขดวงไผดวงมัน
ผู้เคาะหลายมันเข้าทั้งสามตัวพุ่นแล้ว
โอ
แต่บ่ได้ดอกเขียนไปก็บ่ได้
้
ผู้ดวงบ่ดี
เขาจะบ่ซื้อ
อ้าวก็สิจังสั้นตัวจังบ่เห็นว่าได้ ผู้เจาะจงมาน่ะสิมาเอาเลข พระเจ้าก็ได้อยู่เด้ล่ะ
อืมมาเจาะจงมานี่มาเบิ่งเอาดวงเจ้าของหรือมาเอานำพ่อ
รู้เบิ่งดวงเจ้าของล่ะ
อืมต้องไล่ดวงก่อนเนาะ
ว่าเขียนให้ก็เขียนดวงเขาเจ้าละให้ พระเจ้าก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่เสีย หาลางคนก็ซื้อจังๆหมอสิให้สี่โตทุกคนนี่
อืม
สี่สุด ไปซื้อเอาตัวมากบ่ซื้อเบิดมาก็ บ่ถือก็มี
เลขดวงบ่ค่ะ
เลขดวงมันมีอยู่วันเดือนปี วันตกหยังปีตกอะไรเดือนตกหยัง มีเลขที่สามตก
ค่ะกับเลขฝันคุณพ่อจะมาตีใส่กันว่ามันเข้ากันกับเลขดวงบ่เนาะ
อ่าเลขเนี่ย
เน้นๆตัวใดคุณพ่อคะ
หกห้า
หกห้าเลยเนาะ
แมน หกห้าเลย
หกห้าเลย ตัวเดียวนี่บ่
เอ่อชุดล่างก็เป็น บ่สองหากับหนึ่งหา
นี่เนาะ
แมน
ตัดเอาอยู่นี่เนาะ
ตัดเอา
อืม โอ้ฝันเป็นโตคักๆเนาะ
เน้นไปที่หกห้านะพ่อเนาะ
โอ้ยฝันก็จนสบอยไปแล้วเนาะ
อืมเคยถือสาม
อืม
ลงทุนไปตั้ง
ตัวบ่พ่อนี่
สามพันสี่พันน่ะมาบอกตั้งสามตัวเนาะ
อืม
อืม
บ่เข้าจักเม็ดเลย
ก็เลยนำแม่นบ่
โอ้ ตัวมาตัวคักตัวเนี่ย
ล่างตัวใดก็ล่างพอ
สองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้าเนาะ
อ้าว เอฟ ซี โชคดี
แต่ว่างวด
บ่ให้หลายตัวหรอกสองห้าหนึ่งห้า
งวดนี้
หกห้า สี่หกห้า
สี่หกห้า
ให้ตัวเก่าที่เขาบ่ท่านออก
ครับ
นำเนาะ
เมื่อบอกคักแต่ของหมอล่ะ เขาเจ้าเบิ่งในคลิปเลขพ่อหมอได้ออกที่หลัง
อ
อืม
พวกเขาฉลาด
ืม
ออกที่หลัง
ออกงวดนี้เขาไปซื้อตองวดรุ่นเขา
ครับ
ออกย้อนหลัง
มันออกน้ำงวดรุ่น
ครับ
ค่ะมักออกย้อนหลังบอกง่ายๆเน้นไปหกห้านะคะกลับพ่อพ่อนี่หาหกกลับบ่
แม่นออกน้ำกล เฮ้ยไปกลับให้หยัง
ตรงๆเลยติ
แม่น
อ่า
โอ้โห
ห้าหกหกห้า
หกห้าว่าซั่น
ตัวตรงเนาะหกห้า
อืม ไม่กลับว่าซั่น
ซื้อหกห้าหกห้า ออกหกเจ็ดเท่านั้นสบายปั๊บ
วันนี้ออกมาตรงแท้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่ต้องกลับ พี่น้องก็ต้องกลับไปแน่ละจะฟัง คำคุณพ่อหลายหาลังเทียมันก็
กลับได้เนาะ
บ่แน่บ่แน่
กลับได้บ่แน่นะครับ
เออ
สามตัวกับเขามาแล้วเนาะพ่อ
ผู้ฉลาดก็กลับเอา
อืม
ครับ
สลาดจะกลับเอากลับเอาเนาะพ่อเนาะ
คือไทยกรุงเทพ ขี่รถมาทั้งผัวทั้งเมีย ฟอร์จูเนอร์ซัดมาตั้งหกเจ็ดคน
อืม
สองเอียงล่ะเจ็ดสองห้าโอ้เจ็ดสองเก้างวด บอกว่าให้ตัดในเด้อแกก็ตัดซื้อสองเก้าสองเก้าสองเก้าแต่ขอนแก่นไปฮอดกรุงเทพเบิดเงินเจ็ดหมื่น
ครับ ครับ
เลขออกเก้าสองสะเดิด
อืม
อืม
สะเดิดลงเลิศแล้วล่ะ
คือกลับไปน้ำแน่ก็ดี
บ่กลับนะซื้อแต่สองเก้าอย่างเดียวแต่ตัดอยู่แห่งบ่กลับ
เนาะ ปิวแถวโอ
ตัดจะสองเก้าเก้าสองมาเอาติพ่อ
ปิดประทันติ
แม่น
บัตรเลขออกมาเก้าสองติ
ล่างสำเร็จเก้าสอง
โอ้ ย แต่บัดเนียน การดูดวงนี่พ่อมี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าต้องเฮ็ดจังใดเฮ็ดแบบใดเพิ่นอยู่
บ่ได้เฮ็ดยากหมอเป็นคนเฮ็ด
มาเลยแม่นบ่
มาเลยบอกวันเดือนปีเกิดเอาให้แม่น
อืม
เอ่อถ้าเกิดบ่ตรงหมอกับตัว
โทรมาดูได้บ่พ่อ
ถ้า วันเดือนปีเกิดบ่ผิด
อื
ต้องเอาวันเดือนปีเกิด
ไม่ผิด
ค่ะ
สมัยใหม่รุ่นนี้บ่พลาด
อืม
สามารถโทรมาได้บ่ค่ะ
แต่ยันแต่บัก สี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด สิบสองเลยจักตรงบ่ตรง
อืม
อืม
โทรมาได้ แต่ให้รอตอนว่าง
ครับ
แต่ว่า
โทรมาดูได้อยู่
ช่วงนี้นี่คือคิว
เช้าถึงเที่ยงถึงบ่ายสองโมงสามโมง คือรับแขก
อืม
หลังจากนั้นก็ ก็เป็นช่วงค่ำตอนโทรศัพท์ถ้าคิด
ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายให้เลยนะฮะครับผมแนวทาง มี แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก ห้า หนึ่ง สอง ห้า หก ห้า นะครับตัวเน้นจะอยู่ในวงกลมนะครับ นี่ฮะหมอดูตาทิพย์นะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ